สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปไหว้ศาลเจ้านะคะ เนื่องจากวันขึ้นปีใหม่เนาะ แต่ว่าเราจะมากินยากินิกุนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้ศาลเจ้านะคะ ไปกินยากินิกุกันค่ะ
これこっちの方。ก็เรียนหิวมาก
เรนจังอร่อยไหมคะ ดูคะเรนจังอร่อยมากเลยนะคะทุกคน กินข้าวกับซอสค่ะคะเรนจัง อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะร้านอาหารนะคะก็จะ มีเป็นช่วงกลางวันด้วยนะคะ ช่วงกลางวันนี้ราคาค่อนข้างที่จะถูกกว่า ช่วงกลางคืนนะคะทุกคนเซตกลางวันของยากินิกุนะคะก็จะมีข้าวนะคะ ก็จะมีเนื้อตามออเดอร์ที่เราสั่งนะคะ แล้วก็ จะมี ผัก สลัดผักแบบนี้มาให้นะคะ สลัดผักนี้อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี น้ำซุป น้ำซุปร้านนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ จะมี ฟรีน้ำชานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นนะคะ เราจะต้องซื้อเครื่องดื่มนะคะ ดูป้ากิน กินแต่ยากินิกุดูอ้วนเป็นโมแล้วนะ <laughs> ดูคาง เหนียงก็เริ่มออกแล้วเหงื่อ <laughs> ไปกินกันค่ะทุกคนจ้า จ้า อิ่มยังお腹いっぱいでかはいお腹いっぱいでかกินเต็มปากเลยค่ะทุกคน ดูแม่เอาถ้วยออกนะคะ ไม่ยอมนะคะจะเอาถ้วยข้าวไปนะคะ ดูนะคะ แล้วก็กินเนื้อในปากนั้นเต็มปากเลยเคี้ยวไม่ได้
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่เนซุชินชะแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นศาลเจ้านะคะที่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่รอดพ้นนะคะจากการโจมตีทางอากาศ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ภายในอาคารนะคะจะมีการออกแบบโดยการแกะสลัก เหมือนศาลเจ้านิโก้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
ที่ศาลเจ้าเนซุชินฉะนี้นะคะ จะมีอุโมงค์เสาโทอิริเหมือนศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะคะที่เกียวโต แต่ที่นี่จะต้นเล็กและก็ไม่ยาวเหมือนที่เกียวโตค่ะ เสาโทอิริที่เกียวโตต้นใหญ่มากแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ ยาวไปตามเนินเขานะคะ เคยไปครั้งหนึ่งค่ะทุกคนเดินขึ้นเขาไม่ไหวเลย แต่ว่าที่นั่นบอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ เสาโทอิรินะคะ ทุกคนก็จะเห็นตัวอักษรนะคะที่ติดตามเสาโทอิรินะคะ นั่นก็หมายความว่าเป็น รายชื่อนะคะของผู้ที่นำมาสักการะศาลเจ้านี้นะคะ สำหรับศาลเจ้าเนซุชินชานี้นะคะ ถือเป็นศาลเจ้าแห่งความโชคดีค่ะทุกคน เพราะว่าในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ศาลเจ้าแห่งนี้ก็มีการถูกโจมตีทางอากาศค่ะทุกคน แต่ว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก็ได้รอดพ้นมานะคะ และก็โครงสร้างของศาลเจ้าก็ยังคงเดิมไว้นะคะ และศาลเจ้าแห่งนี้นะคะก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ ของญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบริเวณรอบๆศาลเจ้ากันค่ะทุกคน
ตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นสีขาวๆนะคะ นั่นคือใบแปะก๊วยนะคะทุกคน ใบแปะก๊วยที่ร่วงลงตามคลองน้ำนะคะ และที่นี่นะคะอยู่ในห้วงของ ปลายเดือนเมษายนนะคะ ถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะเป็นฤดูที่แตกต่างอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นจุดชมวิวของดอกซึซึจินะคะ ที่จะบานสะพรั่งหลากหลายสีสันนะคะ ที่บอกได้เลยว่าจะต้องสวยมากๆ อีกแบบหนึ่งนะคะ ในห้วงของเดือนเมษายนนะคะ
นี่นะคะก็จะมีศาลเจ้าเล็กๆอีกที่หนึ่งนะคะ เราจะเดิน รอบๆบริเวณวัดกันนะคะ สุนัขจิ้งจอก เดี๋ยวจัง ค่ะทุกคนเราก็ไปไหว้ศาลเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะในช่วงปีใหม่นะคะ เขาจะนิยมมาไหว้ศาลเจ้านะคะ เพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เรนจังบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บยังไงคะ จุ๊บ จุ๊บ โอ้ยจุ๊บ จุ๊บ <laughs> หนาวหนาวหนาว ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ